อันนี้ออกคันนี้เท่าไหร่แล้วพี่
คันที่สองแล้วครับ
อ๋อ แล้วคันที่สามอะครับ
คันที่สามก็น่าจะมาอีกครับ
อ่าเดี๋ยวหาว่าคุยไงนะครับ มาปุ๊บขายปั๊บมาปั๊บขายปุ๊บนะครับสวัสดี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 ครับ อันนี้ออกคันนี้เท่าไหร่แล้วพี่
คันที่สองแล้วครับ
อ๋อ แล้วคันที่สามอะครับ
คันที่สามก็น่าจะมาอีกครับ
อ่าก็ทำไม่ดีจริงไม่มาคันที่สองนะอ่ะคันแรกออกอะไรไปพี่
ครับ อ่า ของแม่อะไรนะ นิสสันอเมร่าครับ
อ๋อก็คือคันแรกแม่คันสองลูก
คันแรกครับ ครับผม
คันต่อคันสาม
คันสามก็น่าจะลูกอีก
อ่า ลูกอีกนะครับ
<laughs>
ทำไมถึงตัดสินใจมาออกคันที่นี่พี่
ก็ดูไลฟ์ตลอดนะครับ ชอบโปรโมชั่นครับ ได้โปรสิบแลกแสนไป
อ๋อ ได้จริงไหมพี่
ได้จริงครับโอเคชัวร์ๆเลยครับ
อ่าถ้าไม่ได้จริง ไม่มาคันที่สองนะ
ใช่ครับ
นี่ครับรีโวล็อกโคนะครับพี่ เป็นไงออกยากไหม
ไม่นะครับ
คนค้ำอ่ะพี่
ไม่ได้ใช้นะ
ก็คือซื้อคนเดียวเลย
ใช่คนเดียวเลยครับ
ตามโฆษณาเลยนะพี่นะโอเคครับผมนะ
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวขอดูรถพี่นิดนึง ก็เหมือนที่บอกวันนั้นอ่ะเห็นไหมเพิ่งบอกไปวันไหนเมื่อวานเนี่ยขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นโตต้ารีโวล็อกโคนะอย่างสวยเลยขอดูภายในนิดนึงครับพี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับตัวนี้ นี่เป็นไงนะฮะใครที่อยากได้ต้องด่วนนะครับ ก็ไม่ดีจริงก็ไม่ขายเร็วขนาดนี้นะ เป็นไงวันที่บอกออกใหม่เก้าแสนกว่าหากค่าใช้จ่ายเป็นเสร็จเนี่ยห้าแสนกว่าแค่นั้นเองนะครับคันนี้สวยๆเลย เรียบร้อยครับพี่ครับผมขอบคุณมากนะครับมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ใครอยากได้อย่างนี้อีกนะพี่มาเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้าเก้าสามสองศูนย์ นะคะ หรือว่าทักไลน์มาที่ แอทหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอค่ะ